TO BE NUMBER ONE อำเภอหนองหานพร้อมทีมแกนนำระดับอำเภอซึ่งประกอบด้วยสาธารณสุขอำเภอ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองหานและพัฒนาการอำเภอ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานอำเภอ TO BE NUMBER ONE อำเภอหนองหานดังนี้ จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดในกลุ่มเด็กเยาวชนและวัยแรงงานนายราชัน ซุ้มหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประกาศนโยบายการดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE และนโยบายยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรอย่างยั่งยืนจังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองหานจึงได้ตอบรับนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดมาขับเคลื่อนการดำเนินงานลงพื้นที่ค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาแก้ไขปัญหายาเสพติด มีแนวทางดำเนินงานระดับอำเภอที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมมีพันธกิจวิสัยทัศน์และวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนโดยใช้กลยุทธ์หนองหานโมเดลเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือเยาวชนอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีและผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอเป็นประจำทุกเดือนประชุมเครือข่าย TO BE NUMBER ONE คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอพชอและนิเทศกิจงานในพื้นที่เป็นประจำทุกสามเดือนมีแผนงานและแผนปฏิบัติการระดับอำเภอครบตามสามยุทธศาสตร์มีแผนระยะสั้นหนึ่งปีและระยะยาวห้าปีโดยระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจนจำนวนทั้งหมดยี่สิบโครงการยุทธศาสตร์ที่หนึ่งจำนวนสิบสี่โครงการยุทธศาสตร์ที่สองจำนวนห้าโครงการและยุทธศาสตร์ที่สามจำนวนหนึ่งโครงการงบประมาณประจำปีได้มาจากการจัดทำแผนงานโครงการของหน่วยงานราชการต่างๆงบของจังหวัดพร้อมกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวัน TO BE NUMBER ONE อำเภอหนองหานมีศูนย์ประสานงาน TO BE NUMBER ONE ระดับอำเภอตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองหาน
อำเภอหนองหานมีการดำเนินงานครบตามสามยุทธศาสตร์หลักของโครงการดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดอำเภอหนองหานรณรงค์สร้างกระแสหลายช่องทางผ่านสื่อทุกรูปแบบและผ่านกิจกรรมคือการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องทุกปีประกาศให้สวมเสื้อ TO BE NUMBER ONE ทุกวันพุธเผยแพร่ข่าวสารโดยใช้กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊กของชมรมจัดงานมหกรรมรวมพลคน TO BE เข้าร่วมมหกรรมสร้างสุขภาพต่อต้านยาเสพติดคปสหนองหานเข้าร่วมงานมหกรรมระดับจังหวัดและร่วมเดินรณรงค์ในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจัดประกวดชมรม TO BE NUMBER ONE TO BE แดนเซอร์ไซ TO BE Idol การเต้นแอโรบิกระดับอำเภอและสนับสนุนส่งเข้าแข่งขันระดับจังหวัดและระดับภาคส่งสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขันแดนเซอร์ไซระดับจังหวัดจำนวนทุกจังหวัดทุกปีจำนวนสองทีมส่งเราเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE Idol เข้าประกวดระดับจังหวัดทุกปีจำนวนห้าคนสมัครเป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร TO BE NUMBER ONE ทุกปีจำนวนยี่สิบสองแห่งยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน จัดอบรมพัฒนาศักยภาพ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ครู แกนนำเยาวชน สมาชิก TO BE NUMBER ONE ระดับอำเภอทุกปีจำนวน สามสิบ คน สนับสนุนให้แกนนำเยาวชนเข้าค่ายพัฒนาความเป็นผู้นำ Camp for Leader จังหวัดอุดรธานีทุกปีจำนวน สามสิบ คน ส่งแกนนำเยาวชนเข้าค่ายพัฒนาสมาชิก TO BE NUMBER ONE และเดอะไพรีสอร์ททุกปีจำนวน สอง รุ่น รุ่นละ
และบำบัดยาเสพติดอำเภอหนองหานจัดสัมมนาเครือข่าย To Be Number One ระดับอำเภอปีละสองครั้ง เป็นวิทยากรและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินโครงการ To Be Number One ภายในจังหวัดจำนวน สิบ ครั้ง และภายนอกจังหวัดจำนวน สอง ครั้ง สร้างเครือข่ายใหม่ในภายในจังหวัดอำเภอแปดอำเภอ ทำให้ปีนี้ To Be Number One อำเภอหนองวัวซอเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับจังหวัด ระดับภาคและระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอหนองหานมีตัวแทนชมรมเข้าประกวดระดับภาคจำนวน หนึ่ง อำเภอ ห้า ชมรมเข้าประกวดระดับประเทศจำนวน หนึ่ง ชม หนึ่ง อำเภอ สี่ ชมรมประกอบไปด้วย ประกวดระดับรักษามาตรฐานพร้อมเป็นตัวแทนเงินปีที่หนึ่งได้แก่ประเภทชุมชนคือชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านบ่อปัดและชุมชนบ้านเชียง ประเภทสถานศึกษาคือชมรม To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ประเภทประกวดระดับ เงินได้แก่ประเภทสถานศึกษาคือชมรม To Be Number One โรงเรียนพังมูลวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้า
ผลการดำเนินงานและผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม มีการดำเนินงานตามแผนระยะเวลาเป้าหมายที่กำหนดจำนวน ยี่สิบ โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน สิบเจ็ด โครงการ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า และกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สมาชิกกับกลุ่มเป้าหมายเยาวชนอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีในอำเภอ จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คน มีการบันทึกข้อมูลสมัครสมาชิกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาชิก To Be Number One ในโครงการใครติดยายกมือขึ้นลดลงทุกปี จากข้อมูลรายงานวสตอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีอำเภอหนองหาน พบผู้ป่วยยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกสิบสอง ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบเจ็ด ราย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามสิบสาม ราย สมาชิกชมรม To Be Number One ในโครงการใครติดยายกมือขึ้นไม่กลับไปเสพซ้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าสิบสาม ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบสอง ราย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามสิบห้า ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แกนนำสมาชิก To Be Number One โรงเรียนหนองหานวิทยา เข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลระดับประเทศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แกนนำสมาชิก To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน เข้าร่วมการแข่งขันโครงการส่งเสริมความรู้ทางการเงิน ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ To Be Number One อำเภอหนองหาน ได้รับรางวัลเป็นหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริมป้องกันปัญหายาเสพติดดีเด่นระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ ปีซ้อน แกนนำสมาชิก TO BE NUMBER ONE ได้รับการพิจารณาให้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในรอบ portfolio จำนวน สามสิบแปด คน และได้ทุนการศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ปีการศึกษาละ สามหมื่นสามพัน บาทตลอดหลักสูตรจำนวน สาม คน การนำแนวทางโครงการ
พระปณิธานขององค์พระองค์ประธานโครงการมาเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ไขปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของเยาวชนนำพาเยาวชนคนหนองหานเด็กดีมีสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด สวัสดีครับ
ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอของอำเภอหนอง